น้ำท่วมจะเป็นอาทิตย์เชียว
เจ๊ครับขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ
กินข้าวอะไร คนกำลังกินข้าวอยู่ตัวก็เหม็นก็เหม็นไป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 กินข้าวหรือกินเหล้ากันแน่ไปไปไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกไป น้องคะน้องคะมานี่เลยค่ะนี่มันร้านอาหารนะคะ
มีอะไรครับผม
น้องปล่อยให้คนสกปรกอย่างนี้เข้ามาในร้านได้ยังไงอะคะ เฮ้ยไม่ได้มานานเลยคิดถึงตั้งเตาจะแย่
อ๋อเจ๊ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับกี่คนครับผม
ค่ะ มาคนเดียวค่ะ
คนเดียวนะครับผมเดี๋ยวเลือกโต๊ะรอเลยครับผมผมไม่ได้เจอนานนะครับไปไหนมานะครับ
ค่ะ น้ำท่วมค่ะ
โอ้โหเสียใจแย่ครับช่วงนี้
คิดถึงตั้งเตาจังเลย น้ำท่วมจะเป็นอาทิตย์เชียว
เจ๊ครับขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ
กินข้าวอะไร คนกำลังกินข้าวอยู่ตัวก็เหม็นก็เหม็นไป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 กินข้าวหรือกินเหล้ากันแน่ไปไปไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกไป น้องคะน้องคะมานี่เลยค่ะ
อ๋อครับครับ มีอะไรครับผม
นี่มันร้านอาหารนะคะ น้องปล่อยให้คนสกปรกอย่างนี้เข้ามาในร้านได้ยังไงอะคะ
โอ้ขอโทษขอโทษทีขอโทษลูกค้าด้วยนะครับผม
พี่กำลังกินข้าวอยู่พี่จะอาเจียนอาเจียนออกมาแล้วนะคะ เนี่ยไปเลยไปเลยไม่ไม่ไม่ไป
ขอโทษโทษโทษครับโทษนะครับโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรบรบกวนรบกวนเดินออกมาครับพอดีลูกค้าเขาก็ทานอยู่อะครับผมพอดีพอดี
สกปรกสกปรก
เขา
กระทะจะไหม้แล้วเอามันใส่ก่อน
เฮ้ยอย่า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 กวนลูกค้าสิครับพอดีลูกค้าเขาทานอยู่เนี่ยเราเราไม่มีสิทธิ์เข้ามาอย่างนี้นะครับ
น้องคะจะเป็นอะไรไปคะ ให้ไม่ให้เดี๋ยวพี่จะเป็นคนตัดสินใจเองนะคะเขาน่าสงสารจะตายนะคะ
อ๋อครับผม
เราต้องให้โอกาสคนด้อยโอกาสนะคะร้านน้องก็ต้องใหญ่ตั้งโตเขาเข้ามาแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ
อ๋อครับครับพอดีพอดีทางโต๊ะข้างๆเขาไม่ชอบอะครับเพราะว่าเขาตัว
เดี๋ยวพี่ตัดสินใจเองนะคะ ว่าจะให้หรือไม่ให้ มันเป็นสิทธิ์ของพี่นะคะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้น
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมเอ่อจะพาตัวตัวเขาไปทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่จะมาอะไรเงี้ยครับ
อย่างนั้นก็ได้ค่ะ ไปค่ะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญพามากับผมนะครับผมคุณคุณนะครับคุณเดี๋ยวพาไปใส่ ยาสระผมใหม่ฮะ
คนเรานี่เนาะ
โอเค
ไม่มีน้ำใจกันเลย
โอเค เอายังไงดีนะ เข้ามาลูกค้าก็ว่าตัวเหม็น พอไม่ให้เข้าลูกค้าก็ว่ามันไร้น้ำใจ เอายังไงดี
คิดสิคิดสิคาปูชิโน่
คิดสิคิดสิคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ไม่ใช่ละ
เอสเปรสโซ่
โอ้ฟังบ่อยเกินไป เอายังไงดีเอ๊ะคิดคิดคิดกุ๊กกุ๊กกี้กุ๊กกี้โอ้ไม่ใช่ละอ๋อเข้าใจละผมโอเคโอเคเดี๋ยวทำอย่างนี้ดีกว่า เออพอพอดีตอนนี้ขอทานได้ยังครับพอดีแต่งแต่งตัวมาหล่อแล้วครับผมพอดีตอนนี้สระผมตัดหญ้าตัดหัวอะไรเรียบร้อยแล้วครับผม
ก็ต้องแบบนี้หน่อยสิคะไม่ใช่มาตัวเหม็นๆทำตัวแบบนี้มาตั้งแต่แรกซะก็สิ้นเรื่อง
ครับผม ครับผม ครับผมครับผมช่วยช่วยกันครับโอ้ขอบคุณครับผมครับ
อ่ะเอาไปร้อยหนึ่งนะกัน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
แบบนี้แหละค่ะน้องเป็นร้านอาหารก็ต้องสะอาดแบบนี้นะเข้าใจไหมคะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับถ้าคนขอทานคนไหนจะมาผมก็แต่งตัวอย่างนี้ให้ทุกคนแหละครับผมใช่ใช่ครับผม
ใช่แล้วค่ะถูกต้องค่ะ
หัวเราะแบบไม่มีสาเหตุ